สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาเที่ยวที่ร้าน BABY GIGI สาขาเมกาบางนานะคะ วันนี้จี้จะพามารีวิวสินค้าที่ขายดี ที่สุดในตอนนี้เลยนะคะ ก็คือตัวนี้เลยค่ะ เครื่องฟอกอากาศ Airtory นะคะ เป็นเครื่องฟอกอากาศสำหรับเด็กเล็กที่ติดรถเข็นหรือว่าพกพาติดไว้ในรถได้เวลาพาน้องไปเที่ยวนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูว่าตัวนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันการใช้งานยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันการทำงานของ Airtory กันเลยนะคะ ว่าเขาทำงานยังไง เดี๋ยวเราจะมาเปิดเครื่องกันนะคะ โดยวิธีสัมผัสเบาๆค่ะ ค้างเอาไว้นะคะ จะมีแสงไฟขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วก็การทำงานของเขาก็คือว่าตัวเนี่ยค่ะ ตรงสีเหลืองเนี่ยค่ะจะ ดูดอากาศแล้วก็กรองอากาศมานะคะ ผ่านตัวช่องตรงนี้นะคะ ก็จะมีลมออกมาเป็นลมอากาศที่กรองแล้วสะอาดแล้วนะคะ ก็จะมีลมเบาๆค่ะทีนี้ถ้าเกิดคุณแม่อยากปรับระดับความแรงลมเนี่ยให้มันแรงขึ้น เราสามารถ แตะปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นแสงสีเขียวค่ะ ลมก็จะแรงขึ้นทำให้น้องเนี่ยรู้สึกสบายแทนพัดลมได้เลยนะคะ ตัวนี้ ค่ะแล้วทีนี้เดี๋ยวเราจะปิดเครื่องนะคะ ก็วางนิ้วสัมผัสเบาๆปุ๊บปิดเครื่องแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูนะกันนะคะ ว่าข้างในเนี่ยระบบกรองเขาเป็นยังไง เนี่ยค่ะ ตัวนี้เนี่ยสามารถถอดออกมาล้างได้นะคะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นไส้กรองนะคะ ไส้กรองตัวนี้จะเป็นไส้กรองเฮปป้านะคะ ก็คือว่ากรองฝุ่น PM 2.5 ได้เลย แล้วก็ด้านในเนี่ยก็คือจะเป็นตัวกรองคาร์บอน ก็คือกรองกลิ่นได้นะคะ ตัวเครื่องกรองไอ้ตัวไส้กรองเนี่ยนะคะ ก็คือว่าเราสามารถเปลี่ยนได้นะคะ แนะนำควรเปลี่ยนทุกๆ 2 เดือนนะคะ เราจะมีอะไหล่ขายแยกต่างหากนะคะ ตัวนี้ก็คือ 390 บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการติดตั้งกับรถเข็นกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลยนะคะก้านรถเข็นเลยค่ะ แล้วเราก็ติดเข้าไปเนี่ยค่ะ หันตัวสีเหลืองออกด้านนอกนะคะ เป็นตัวกรองอากาศดูดอากาศ แล้วก็ตัวพัดลมเนี่ยค่ะ จะเป่าเข้าหน้าน้องนะคะ แล้วก็เปิดปิดได้ตามปกติเลยค่ะ แล้วมันก็จะสามารถติดตั้งบนรถยนต์ได้ด้วยนะคะ ทั้งในที่วางรถเข็นแล้วก็คาร์ซีทได้ด้วยเลยนะคะ ตัวนี้แนะนำเลยค่ะ เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ที่ควรมีช่วงเวลานี้เลยนะคะ